สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NPC Gatip Channel นะครับผมคนดีคนเดิมนั่นเองครับวันนี้เราก็จะมาคอนเทนต์เกี่ยวกับ Wuthering Waves อีกครั้งหนึ่งนะครับเกมที่ผมรักเพราะว่ามันพาให้ทุกคนมาเจอผมนั่นเอง <laughs> โอเคผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับพรีวิว 1.1 แพท 1.1 ที่กำลังจะมาถึงนะครับใครยังไม่ดูไปดูกันได้ก่อนเพราะว่าผมอยากให้ดูคลิปนั้นก่อนนะก่อนจะมาดูคลิปนี้เพราะว่าคลิปนั้นก็อธิบายข้อมูลทั้งหมดอย่างละเอียดแล้วแต่คลิปนี้จะมาอัปเดตข้อมูลเพราะว่าล่าสุดหลังจากที่ผมทำลงคลิปนั้นไปเนี่ยผมก็ตามอ่านข้อมูลอยู่เสมอทีนี้ทางเว็บ Official หรือทาง Wuthering Waves ทาง Kuro Game เนี่ยเขาก็ออกแถลงการณ์เหมือนว่าออก ประกาศว่า 1.1 เนี่ยมันจะมีระบบอะไรเข้ามาใหม่บ้างซึ่งมันที่ผมเก็งไว้อะที่ผมเอามาจากนายเซต้าใน Wuthering Zeta ที่ผมบอกว่าเป็นคนที่ leak ข้อมูลได้ค่อนข้างแม่นเขาก็ค่อนข้างแม่นจริงนะ 70-80% ที่เขาบอกก็ตรงก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าคุณดูคลิปนั้นน่ะ 70% ถึง 80% ก็เป็นข้อมูลตามที่ผมพูดนั่นแหละทีนี้ครับมันจะมีอยู่ 20-30% ที่มันไม่เหมือนกันไม่ใช่ไม่เหมือนกันแต่มันอัปเดตเพิ่มเติมนะครับซึ่งคลิปวันนี้แหละเราจะมาพูดถึง 20-30% ที่มันแตกต่างกันอย่างเช่นWuthering Waves เหมือนว่า Kuro Game Official เขาประกาศอะไรน่าสนใจมาบ้างนะครับแล้วก็มันมีอีกส่วนหนึ่งที่ leaker หรือว่านักปล่อยข้อมูลแล้วก็ Beta Test ครับ Beta Test กลุ่มสุดท้ายที่จะทำการ Beta แพท 1.1 ล่าสุดเขาก็มาเขียนคอมเมนต์มาปล่อยข้อมูลว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนะซึ่งตรงนี้ครับเราจะมาดูกัน ทีนี้มันก็เลยมีหัวข้อใหญ่อะไรแล้วก็จะอัปเดตเป็นเรื่องๆไปเลยดังนั้นถ้าสนใจเรื่องไหนคุณก็ดูตามจุดปาได้นะครับก่อนที่จะดูรบกวนกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วที่คุณเห็นผมตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ฝากช่อง NPC Gatip ไว้ด้วยนะครับผม เอาละครับผมมาดูในหัวข้อของ Official ที่ทาง Wuthering Waves หรือทาง Kuro Game เนี่ยเขาออกข้อมูลมาพรีวิวเรียกน้ำย่อยของเราจากตัว Official เลยโดยคุณสามารถเข้าไปดูในเว็บได้แล้วเขาจะมีหัวข้อที่เขียนว่า Develop Message Volume 3 Preview 1.1 นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยสำหรับใครที่สนใจทีนี้ครับเขาก็มีอัปเดตข้อมูลหลายๆอย่างซึ่งบางส่วนก็ตรงกับข้อมูลที่ผม ลือก่อนหน้านี้ที่ทำไว้คลิปที่แล้วนะครับส่วนบางส่วนก็ไม่ตรงไม่ใช่ไม่ตรงว่าบางส่วนก็มีเพิ่มเติมมามากกว่าที่ลือไว้เยอะพอสมควรดังนั้นคลิปนี้จะเป็นอัปเดตข้อมูลที่ผมตกหล่นหรือว่า confirm บางส่วนจากข้อมูลคลิปที่แล้วนะครับใครที่มาดูคลิปที่แล้วผมแนะนำอีกย้ำอีกรอบนะครับให้ไปดูคลิปที่แล้วก่อนเพราะว่าคลิปที่แล้วมันอัปเดตข้อมูลเยอะมากแล้วก็คลิปนี้จะเป็นอัปเดตข้อมูลจากข้อมูลที่แล้วอีกที <laughs> น่าจะเป็นอัปเดตข้อมูลสุดท้ายแล้วดังนั้นก็รบกวนไปดูคลิปที่แล้วก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะครับโอเคครับมาเริ่มข้อมูลแรกกันเลยตัว tuner ครับหรือตัวที่เขาเรียกว่าเปิดค่าพลังของ Echo นะครับที่มันเป็นเหมือนก้อนลูกบาศก์มีทั้งสีม่วงสีทองใช่ไหมครับไอ้ตัว tuner เนี่ยสามารถใช้ synthesis หรือการหลอมผมเรียกว่าหลอมนะหลอมจากสีม่วงไปสีทองได้แล้วซึ่งเป็นส่วนที่ดีมากเพราะว่าอย่างที่ผม อย่างที่หลายท่านเข้าใจเวลาเรา จูนตัว Echo เนี่ยมันใช้แต่สีทองเป็นหลักว่าเราใช้ Echo สีทองเป็นหลักใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่มีตัวจูนสีม่วงมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ซึ่งคุโรเกมเขาก็จดโน้ตเอาไว้แล้วก็พยายามทำอัปเดตต่างๆ ให้ผู้เล่นง่ายขึ้น ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าดีมาก เพราะเราสามารถเอาไอ้ตัวลูกบาศก์หรือตัว tuner ม่วงเนี่ยอัพขึ้นเป็น tuner สีทองได้ครับ ซึ่งมีประโยชน์มากไปไซเทซิสกันได้เลยหลังจาก patch 1.1 เข้ามา ข้อมูลที่ 2 ครับ เพิ่ม EXP สำหรับปลดล็อก Echo ตัวใหม่ อันนี้คือสมมุติว่าเวลาใน guidebook หรือใน Data Bank นะครับ มันจะมีตัว Echo ที่เรายังไม่เปิด มันก็จะขึ้นเป็นดำๆใช่ไหมครับ ถ้าเปิดแล้วมันก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นครับผม ซึ่ง EXP ส่วนนี้จะเป็น EXP สำหรับ Union Level นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคสำหรับคนที่คิดอยู่ว่าถ้ากูเปิดไปหมดแล้วอ่ะเปิดไปทุกอันจุด Data Bank Level 20 แล้วเจอครบทุกตัวแล้วจะทำยังไง EXP จะหายไปไหม เขาบอกไม่ใช่ครับ EXP ที่คุณควรจะได้ครับ จะส่งเข้าไปในเมลครับผม ความหมายคือสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่เปิด Echo ไม่ครบหา Echo ไม่ครบนะครับถ้าคุณเปิดปุ๊บหลังจาก patch 1.1 นะ คุณก็จะได้ EXP ทันที แต่ถ้าใครที่เปิดครบแล้วเขาจะได้ EXP ที่สมควรจะได้รับส่งเข้าทางเมลเป็นการชดเชยแทนครับ ทีนี้เรื่องของเราก็น่าจะเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งครับ เพราะ EXP จากการเปิดหา Echo ตัวใหม่ก็น่าจะเยอะ แต่เขาไม่ได้บอกตัวเลขมานะ แต่เขาบอกว่าก็พอเยอะพอสมควร ข้อมูลที่ 3 ครับ รางวัลจาก quest ประจำวันจะมี Echo แค่ cost 3และ cost 4ครับ อย่างที่คุณสังเกตครับ บางครั้งว่าเราเล่นactivity point หรือว่าไอการ quest ประจำวันนะครับ ผมเรียกเป็น quest ประจำวันนะ ไอ quest ประจำวันเนี่ยบางครั้งเรารับรางวัลแล้วมันจะมี cost สีทองมาว่า Echo สีทอง cost 1โผล่มาด้วย ซึ่งผมว่ามันมีหลายคนที่ไม่ชอบใจแล้วก็ติดใจตรงนี้เยอะก็เลย feedback ไปหา Wuthering Waves หรือว่าทาง Kuro Game เขาก็บอกโอเค เราโน้ตไว้แล้ว แล้วเราทีนี้จากนี้ไปครับหลังจาก 1.1 เป็นต้นไป ถ้าเราทำ quest ครบ 100 activity point quest ประจำวันเสร็จไอ Echo ที่ออกมาครับ มันจะการันตีสี cost 3และ cost 4ไม่มี cost 1อีกต่อไปครับผม ข้อมูลต่อไปครับ ระบบสำรวจใหม่ครับผม สามารถแปลงเป็น Echo ที่มีชื่อว่า Clang Bang ได้ครับ แล้วไอตัว Clang Bang เนี่ย มันจะทำมีหน้าที่แบบทำลายกำแพงน้ำแข็งตามที่ผมตามที่รูปที่ผมหรือ GIF ที่ผมโพสต์ไว้นะ อันนี้มาจาก Official เอง ซึ่งการแปลงเป็น Echo ตัวนี้ครับ เป็น key สำคัญในการสำรวจออกในการสำรวจภูเขา Firmament ที่จะถึงใน patch 1.1 นะครับ ข้อมูลต่อไปครับ Content Depth of Elusive Realm หรือว่าประตูลึกลับ หรือที่ผมเรียกว่าประตูซูเมะก็ได้เจ้าคอนเทนต์ใหม่เนี่ยจะมีชื่อว่า Dream a Blast in the Darkness ครับผม ซึ่งจะเพิ่มรางวัลโดยเฉพาะเพชรเนี่ย Aetheryte ถึง 1,000 เพชรเลยทีเดียว ส่วนอื่นยังไม่รู้แต่เขาเพิ่มบอกว่ามี total reward ครับ หรือว่ารางวัลทั้งหมด 1,000 เพชรนะครับ ข้อมูลต่อไปครับ Area ใหม่ของ Mountain Firmament นะครับ จะมีชื่อว่า Area Arena แล้วก็มีกิจกรรมที่ชื่อว่า Tale from Mount Firmament นะครับ หรือว่าเรื่องเล่าจาก Mountain ภูเขา Firmament ซึ่งเล่นปุ๊บเขาบอกว่าถ้าเล่นจบภารกิจหรือกิจกรรมเนี้ยคุณจะได้ทันที 800 Aetheryte หรือก็ 800 เพชรให้คุณไปเปิดกาชาทีเดียวเชียว ข้อมูลต่อไปครับ อีเวนต์เพิ่มเติมครับ เช่นเขาบอกชื่ออีเวนต์มาแล้วนะครับ ตอนแรกที่ผมบอกว่ามีอีเวนต์7ข้อมูล 7 วันต่างๆ ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาก็ บอกรายละเอียดข้อมูลกิจกรรมต่างๆ มาเป็นทั้งชื่อทั้งข้อมูลเลยนะครับ ซึ่งผมจะอ่านไล่เรียงกันไปนะครับ กิจกรรมแรกครับ Login 7 วันมีชื่อกิจกรรมว่า Gift of the Celestial Light ครับผม กิจกรรมต่อไปครับ กิจกรรมทำ quest ตามที่ได้รับมอบหมายมีชื่อว่า Laurel Campaign ครับ กิจกรรมต่อไปครับ Tactical Simulacra น่าจะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ครับ กิจกรรมต่อไปครับ กิจกรรมเพิ่มอัตรา drop Leveling Material 2 เท่า หรือคือพวก Up Resonator หรือว่า up พวกอาวุธที่เราเคยเจอกิจกรรมนี้ไปก่อนละรอบหนึ่งน่าจะเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมนี้เขามีชื่อว่า After Sound Abundance ครับ กิจกรรมต่อไปครับเพิ่ม Drop Echo 2 เท่าอยู่นะครับ กิจกรรมเพิ่ม Drop Echo 2 เท่าครับ ซึ่งสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ตอนที่ผมวันที่ผมลงเลย ตอนนี้มันก็มีกิจกรรมนี้อยู่ครับ ซึ่งบอกว่าถ้าคุณไปTactical Field อย่างเงี้ยคุณไปสู้บอกเรียกว่าเล่น Tactical Field จบคุณจะได้ Echo ต่างๆ 2 เท่า รวมถึง EXP ด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้เขามีใช้ชื่อว่า Shore Cleansing ครับ แล้วก็เขาก็บอกว่ามีกิจกรรมอีกมากมายแต่เราไม่เปิดเผยตอนนี้เปิดมาเนี่ยให้ดูชื่อดูรายละเอียดกิจกรรม 5 กิจกรรมไปก่อนนะครับ ข้อมูลที่ 8 ครับ ข้อมูลต่อไป confirm ครับว่า map มีหลากหลาย layer ดังภาพครับ เดี๋ยวผมแปะไว้นะ มันจะมีทั้งชั้นบนชั้นล่าง สมมุติคุณเข้าถ้ำปุ๊บ คุณอยากให้ดูเฉพาะส่วนถ้ำมันก็สามารถกดใน map ได้ครับทำให้เป็นเพิ่ม quality of life ของผู้เล่นสุดๆ ข้อ 9 ครับ ระบบเกี่ยวกับ Resonator ครับ สามารถดูได้ว่าเราได้ตัวละครนี้มาเมื่อไหร่นะครับ อย่างเช่นผมเปิดตัวเจ๊สายฟ้าเจ๊ยิงหลินไป สมมติวันที่ 12 สมมตินะ แล้วมันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยคุณได้ตัวละครตัวนี้มาได้เจ๊คนนี้มาวันที่ 12 นะ ซึ่งไม่รู้ว่าละเอียดถึงขั้นเวลาหรือเปล่า แต่อย่างน้อยก็รู้แน่ๆว่ามันมาวันไหนนะครับ ข้อที่ 10 นะครับ confirm ระบบที่ดูเกี่ยวกับ Quest Archive นะครับ ที่ผมบอกไปคลิปก่อนหน้านั้นว่าเวลาเราทำ quest ครับ แล้วทำ quest เสร็จ quest มันจะหายไปเลย เราไม่รู้ว่าทำเสร็จหรือยัง ซึ่งมันจะมีการ archive quest มาเป็นรายละเอียด archive ต่างๆ ให้เราดูว่าเออเราทำ quest นี้เสร็จไปหรือยัง ซึ่งตรงนี้ confirm นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมที่ว่า เวลาเรากดเข้าไปในรายละเอียด quest archive เนี่ยเขาบอกยันบทพูดทั้งหมดใน quest นะครับ อย่างเช่นตัวละครตัวเอกเราโรเวอร์คุยกับน้องยิงหลินเนี่ยคุยอะไรไปบ้างแม่งเขียนมาให้หมดใน quest archive นะครับ ซึ่งระบบสุดยอดมาก ข้อมูลต่อไปครับลดเลเวลที่จำเป็นต่อการดำเนิน quest หลักครับผมโดยใน Act 4 ที่ Act ที่จะมาถึงใน patch 1.1 ครับ จะมีชื่อว่า Act 4 Clashing Blade ครับ Act 4 Clashing Blade นะครับ ตอนแรกเขาครับเขาวางไว้ว่าถ้าคุณจะเข้า Act 4 ได้เนี่ย Level Union ของคุณต้องเป็น Level 14 ครับ แต่เขาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลดระดับ Level ที่ requirement ที่ต้องการจาก Level 14 เป็น Level 11 ครับ จากนั้นพอหลังจบ Act 4 คุณสามารถเริ่ม Act 5 และ Act 6 ทันที โดยไม่มีเรื่อง Level มาให้กวนใจอีกต่อไปครับ ต่อไปครับข้อมูลต่อไป The Official กล่าวว่าเพิ่มประเภท Quest ใน guidebook ประจำวันครับ guidebook ประจำวันล่าสุด quest อาจจะแบบ วนๆกันไปบ้าง อย่างเช่นไปปราบ Overlord Class Calamity Class หรือว่าเก็บของ 5 ชิ้น ลง Forgery Challenge ต่างๆ ซึ่งเขาบอกว่าเขาได้รับทางคุโรเกมครับเขาได้ feedback มาว่าเอ้ยแม่ง มัน quest มันซ้ำๆมันทำยากมันน่าเบื่อเขาเลยบอกโอเคเขาจะเพิ่ม Activity ต่างๆ เพิ่มประเภท quest ใน guidebook ประจำวันให้ครับผม ต่อไปครับ Confirm Tag สำหรับประเภทการต่อสู้ที่ตัวละครแบบละเอียดยิบ ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งตัว Wuthering Waves หรือตัวคุโรเกมเขาก็เพิ่ม tag มาให้เรานะครับ อย่างเช่นบอกว่าตัวละครนี้สามารถทำ Resonance Skill เพิ่ม Resonance Liberation หรือว่าเป็นตัว Damage Boost เป็น Support เป็นอะไรเขาให้มาหมด เดี๋ยวผมแปะภาพเผื่อใครไม่เห็นภาพนะครับ <laughs> เผื่อใครจินตนาการไม่ออกก็ดูภาพนี้เลย ก็คือประมาณนี้ครับ ข้อมูลต่อไปครับ มีการปรับปรุงระบบแชทให้มีความยาวแค่ครึ่งจอ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ระบบแชทก็เลยไม่รู้นะครับ ใครเคยใช้ก็ต้องบอกมาด้วยนะ เขาบอกว่าระบบเวลาเราแชทเนี่ย มันจะมีการเวลาเปิดครั้งก่อนมันจะเปิดเต็มจอใช่ไหม แล้วมันก็เกะกะ เขาเลยมีการปรับปรุงให้ระบบแชทเนี่ยโผล่มาแค่ครึ่งจอพอให้ ดูแชทไปเล่นเกมต่อไปได้ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องกวนใจนะครับ ข้อมูลต่อไปครับ ในระบบ controller นะครับ มีการเพิ่ม Camera Setting มีการเพิ่ม shortcut ปุ่ม มีการเพิ่ม Open Chat ใน Open Map แล้วก็มีการ remapping ปุ่มสำหรับ controller PlayStation หรือ PS ของเรานะครับ แล้วก็ทำให้ controller Xbox นั้นเสถียรขึ้นยิ่งขึ้น ต่อไปครับ confirm ไอ้ตัวที่ผมบอกคร่าวๆไว้ว่ามันจะมีตัว collectible หรือตัวที่เราต้องไปตามเก็บเหมือนตัวกล่องทองครับ ซึ่งไอเนี่ยมันก็เป็นกระดิ่งทอง แล้วก็เราสามารถหาพวกกระดิ่งทองตาม map ใหม่ที่ชื่อว่า Mount Firmament ได้นะครับและอยู่ตามซ่อนไว้เหมือนพวกกล่องทองอะไร แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะโผล่ขึ้นใน map ไหมส่วนนี้เขาไม่มีบอก แต่ว่าเขาก็บอกว่า พยายามไล่เก็บพวกนี้ก็จะได้เพชรประมาณ 800 เพชรนะครับ จบไปแล้วครับในส่วนที่ Official ประกาศนะครับ ใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็ไปดูลิงก์ที่ผมแปะไว้ได้ ทีนี้เรามาถึงพูดคุยกับข้อมูลอัปเดตข้อมูลจาก Beta Tester หรือพวกปล่อยข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่ามันมีตัวละคร 2 ตัวหรือว่าตัวละครใหม่ที่จะมา 1.1 เนี่ย2ตัวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยทั้งคู่นะครับ ซึ่งไม่รู้ใครจะ buff ไม่ buff นะไม่รู้ว่าใคร buff หรือ debuff เท่าไหร่เราจะมาฟังไปพร้อมกันนะครับ ข้อมูลแรกครับเรามาอยู่กับน้อง jinshi ก่อนดีกว่าว่าน้อง jinshi มังกรขาวเป็นตัวแรกที่จะมา ดังนั้นน้อง jinshi ครับมีปรับเปลี่ยน 2 อย่างเป็นหลักนะครับ อย่างแรกครับผมCS6 หรือผมเรียกว่า Resonance Chain 6นะครับก็คือการที่เรามีตัวละครซ้ำกัน 6 ตัวครับ เผื่อใครนึกภาพไม่ออก ไอตัว jinshi R6 เนี่ยครับผมเรียกว่า R6 นะ R6 เขาจะเพิ่ม damage ตัวคูณของ skill Resonance Illuminous Efficiency เป็น 45%ครับ จากเดิมที่เขาลือกันว่า 71%ซึ่งเป็นการ nerf ข้อมูลที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมีครั้งนะครับเขา nerf ตัวคูณ damage จาก 71%เป็น 45%ครับของ R6 เท่านั้น ก็คือถ้าคุณเป็น R0 หรือ R1 ก็ไม่มีผลกระทบ เป็นเรื่องปัญหาของคนรวยนะครับผม <laughs> ข้อมูลต่อไปครับตัวอาวุธของ jinshi นั้นมีการปรับเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมอ่านแล้ว รายละเอียดยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ว่าปรับมากน้อยเท่าไหร่คือแบบว่าเขารู้ว่าไม่เปลี่ยนนะแต่เปลี่ยนแบบว่า ข้อมูลยังหลุดไม่เยอะที่เรียกว่าแบบว่าข้อมูลยังเป็น question mark หลายจุดทีเดียว เลยไม่สามารถสรุปมาได้ว่ามันดีหรือไม่ดีมากขึ้น แต่หลังจากที่ผมอ่านผ่านๆผมค่อนข้างคิดว่าตัวอาวุธใหม่ของ jinshi เนี่ยที่มีการปรับเปลี่ยนเป็นจะเป็นการ buff อาวุธให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นก็สำหรับคนที่กลัวว่ามัน nerf หรือเปล่าไม่ nerf นะครับผมคิดว่า buff แต่สุดท้ายก็ต้องไปดูข้อมูลสุดท้ายจริงๆว่าตอนเปิดว่ามันเป็นยังไง จากข้อมูลที่ลือมาจนมันถึงตอนเปิดเนี่ยมัน buff หรือ nerf กันแน่ข้อมูลต่อไปครับตัว changli ครับผมมีการ nerf R2 หรือว่าการเพิ่มเปิดซ้ำ2ตัวละครนะครับ3ตัวละคร จากการเพิ่ม crit rate 30%เป็น 25%ก็เป็นอีกครั้งนะครับเป็นปัญหาของคนรวย ถ้าคุณเปิด R0 หรือว่าเปิดแค่ตัวเดียวหรือ 2 ตัวก็ไม่ใช่ปัญหาของคุณ แต่มันก็แต่คนที่ปัญหาที่ว่าจะขึ้นถึง R3 เนี้ย R2 R2 เนี้ยมันก็เป็นปัญหาแล้ว มันลด crit rate 5%ครับ ต่อมาครับ แต่ตัวเนี้ยทุกอย่างเพิ่มตั้งแต่จากนี้ไปเป็นข้อมูลของตัวปกตินะครับ R0 ก็มีเพิ่ม damage ของ Resonance Skill หรือคือท่า E ท่าปกติของเรานะครับ ไม่บอกนะครับว่าเพิ่ม damage เท่าไหร่ คือจริงๆก็บอกแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมละเอียดมากแต่ผมดูไม่ออกว่าเพิ่มเท่าไหร่กันแน่เพราะมันแบบเป็นเปอร์เซ็นต์บวกเปอร์เซ็นต์นะเรียกว่า จำว่าแค่ว่ามันเพิ่ม damage ของ Resonance Skill พอสมควรนะครับผม ต่อมาครับอาวุธของ changli ครับจาก Attack Crit Rate อันนี้ผมคิดว่าน่าจะ nerf นะครับ มันเพิ่มจากค่า primary attribute หรือว่าค่า status หลัก attack ไปกลายเป็น crit rate แทนครับ แล้วก็ตัวเอ้ยกลายเป็น crit attack แทนครับ แล้วตัวไอ้ตัว crit rate เนี่ยกลายเป็น attack แทน พูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมแปะข้อมูลไว้ให้ดู สรุปก็คือส่วนตัวผมคิดว่า crit rate มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วตัว changli ใช้ attack เยอะด้วยดังนั้น การที่เปลี่ยน attack status หลัก attack เป็น crit damage แล้วก็เปลี่ยนตัว status รองตัว crit rate เป็น attack เนี่ยมัน ออกแนว nerf นะครับ แต่ส่วนตัวไม่คิดว่าไม่แน่ใจว่ามันประมาณไหน แต่ส่วนตัวให้ความเห็นว่า nerf ไปก่อนอ๋อสุดท้ายครับลืมไปลืมไปchangli ครับ R5 ครับผมหรือตัวการเปิดซ้ำกัน 6 ตัวนั้น ปรับ skill เล็กน้อยครับจากการเพิ่ม Attack 50%เป็นการปล่อย damage ที่จะเกิดขึ้น 50%แทนครับ คือจากการนอกเปลี่ยนจากการ buff ตัวเองเพิ่ม damage ว่าให้การโจมตีการครั้งต่อไป Attack เพิ่ม 50%เป็นไม่ได้ buff ตัวเองครับแต่เป็นการที่ปล่อยให้ว่า damage ต่อไปที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น damage อะไรก็ตามมันจะ damage เพิ่มขึ้นอีก 50%งงไหมครับ ผมว่าหวังจะเข้าใจกันนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Wuthering Waves 1.1 ข้อมูลอัปเดตล่าสุดโดยผม NPC Gatip เองนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีข้อมูลอัปเดตไปมากกว่านี้แล้วล่ะ หมายความว่าถ้ามีแบบว่าถ้ามีเปลี่ยนแปลงจริงก็คือเปลี่ยนแปลงวันที่อัปเดตเลย อารมณ์เหมือนว่าเป็นเซอร์ไพรส์จากคุโรเกมจริงๆ เพราะว่า ปกติข้อมูลทุกอย่างมันจะหลุดออกมาก่อนที่จะเกมจะอัปเดตไม่เกินอาทิตย์ ซึ่งนี่แหละก็อีกอาทิตย์หน้าแล้วไงไม่เกินอาทิตย์ก็ได้เวลาเล่นแล้วดังนั้นข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็น่าจะแบบไม่มีเปลี่ยนแปลง นอกจากเขาอยากจะเซอร์ไพรส์เราจริงๆในวันเกมเปิดนะครับ ก็ทำการบ้านให้ดีจดโน้ตให้ดีอยากทำอะไรวางแผนยังไงก็เตรียมตัวกันได้หรือฟังไว้ขำๆไว้ตอนที่คุณไปเล่นเองก็เอออ๋อโอเคอันนี้ คุณกระติ๊บเคยพูดไว้ก็จะเป็นเพื่อคุณมากกับคุณคิดอย่างเงี้ยคุณกระติ๊บเคยพูดไว้อย่างนี้อ๋อกิจกรรมนี้อย่างนี้นี่เองอ๋อ EXP ตรงนี้มาจากตรงนี้นี่เองประมาณนี้ครับทำให้อารมณ์เหมือนว่าฟังผ่านๆให้เรารู้ไว้ จะได้ไม่ต้องตกใจเวลาที่แฟนเข้ามาเขาเรียกว่าเตรียมตัวสอบนะครับคือคำที่ผมชอบใช้คือแบบเตรียมตัวหัวข้อสอบ ทีนี้ครับ อย่างที่ผมบอกว่าข้อมูลอัปเดต 1.1 ไม่น่ามีมากกว่านี้แล้ว แต่ว่าข้อมูล 1.2 ผมเชื่อว่าข้อมูล 1.2 ก็จะน่าจะเริ่มหลุดมาแล้วนะครับ อย่างเช่นว่าตัวอะไรจะเป็นแบนเนอร์หรือว่า 1.2 จะมี เขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมหรือว่าธีมอะไร ผมว่าน่าจะเริ่มหลุดมา ซึ่งข้อมูลแรกที่น่าจะหลุดน่าจะเป็นตัวละครนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ทุกท่านรวมถึงผมเองน่าสนใจเป็นข้อมูลที่สนใจที่สุดนะครับ ว่าตัวละครไหนจะมาเป็นแบนเนอร์ธาตุอะไรแล้วก็เป็น type ไหนนะครับผมก็กด Subscribe แล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผม เพราะว่าผมยังเป็นยูทูบเบอร์เล็กๆอยู่นะครับ <laughs> ก็การสนับสนุนของทุกคนมีค่ามาก และอย่างที่คุณเห็นว่าผมตอบทุกคอมเมนต์ดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็มาแน่ว่าพรีวิวข้อมูล 1.2 นะครับ มาแน่ๆ ขอรวบรวมข้อมูลให้ได้ระดับนี้ก็เดี๋ยวมาพรีวิวกัน สุดท้ายครับ ผมก็จะทำ Honkai Star Rail ด้วยดังนั้นก็ถ้าใครสนใจ Honkai Star Rail ก็ติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม ฝากช่อง NPC Gatip ด้วยนะครับผม